เมื่อกี้วรุตาฟังเสียงแฟนเขาบอกว่า วรุตามีความหวังเจอเยอะเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ววันนี้ไปเหมือนเดิมค่ะ วันนี้จะมีลุ้นกันไหม เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ วันนี้บรรยากาศเย็นสบายค่ะ สดชื่นมากๆเลยค่ะ วันนี้เพราะว่าเมื่อวานฝนตกมาค่ะ ก็ทำให้ชื่นใจกันไปตามๆกันเลยค่ะ วันนี้ไปลุ้นด้วยกันค่ะ เจอเป้าหมายแล้วค่ะ อยู่ข้างล่าง เดี๋ยววรุตาลงไปเอาขวดหนึ่งใบค่ะ 3 บาทค่ะ อีกเป้าหมายนี่ก็คือ 9 บาทค่ะ อันนี้ 9 บาทนะคะ ไปกันเลย อุ้ย อันนี้เจออีก 3 บาท เริ่มต้นดีค่ะวันนี้ ไปกันเลยค่ะ พระอาทิตย์กำลังส่องแสง สวยมากๆเลยค่ะ สวยจริงๆเลยค่ะ เวลามองพระอาทิตย์ตรงๆ เวลามันจะทำให้สายตาเราไม่ดีนะคะ วรุตามองไปเมื่อกี้ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ 19:28 นาทีลุ้นๆกันค่ะวันนี้ นี่อีกหนึ่งขวดค่ะ 3 บาท วรุตาเจอรถเข็นเขาเอามาวางไว้แล้วก็ไม่คืนห้าง วรุตาก็ต้องเก็บไปคืนเขาค่ะ ไม่อยากเห็นแบบนี้เลย ก็อยากจะฝากทุกๆคนไว้นิดนึงนะคะ ว่าสมบัติของห้างก็ไปคืนเขานะคะ อย่าเอาไปวางตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้ไม่เป็นระเบียบและข้าวของก็จะเสียหายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ เราเจอได้ 9 บาทค่ะ นี่วรุตาเจอขวดแตก ขวดนะคะ ดูนะคะ ถ้าแตกแบบนี้อันตรายมากๆเลยค่ะ นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่วรุตาก็ต้องมาเก็บขวดด้วยค่ะ ดูนะคะ ความน่ากลัวมากๆเลยค่ะ ก็อยากจะบอกทุกๆคนนะคะว่าก็ต้องดูแลกันนิดนึงค่ะ เรื่องของความปลอดภัยแล้วก็เรื่องของความสะอาดค่ะ ไปกันเลยลุยกันต่อค่ะ รุตาเจอเป้าหมายอีกแล้วค่ะ นี่ก็คือ 3 บาทค่ะ ตัวนี้นี่ก็คือ 3 บาท ตัวนี้ 3 บาทค่ะ เจออีกหนึ่งเป้าหมายนี่ก็คือ 3 บาทค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ จะมีอีกไหม ตามป้ายรถเมล์เวลาคนก็จะขึ้นรถเมล์เขาก็วางเอาไว้ค่ะ วรุตาเจอ อันนี้ก็ อีก9 บาทค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ ขวดจะมีได้ทุกมุมนะคะ ฉะนั้นเวลาเดินก็ต้องมองซ้ายมองขวาค่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ เห็นหรือโฟกัสหรือตั้ง GPS ได้ว่าเขาอยู่ตรงไหนค่ะ ไปกันเลยค่ะ บรรยากาศตอนเย็นวันนี้ก็เริ่มรู้สึกเงียบเหงาร้านค้าต่างๆ ก็เริ่มปิดตัวลงแล้วค่ะ ตะวันก็เริ่มที่จะ คล้อยลงต่ำลงไปทุกทีแล้วค่ะ ต้องรีบกันแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมีเพื่อนมาถามว่าทำไมวรุตาต้องออกค่ำๆเนื่องด้วยตอนกลางวันวรุตาก็ต้องทำงานและอีกอย่างตอนกลางวันนะคะแดดจะร้อนมาก การที่เราไปหิ้วขวดหนักๆแล้วเดินเนี่ยโอ้โหไม่ไหวกันเลยจริงๆเลยค่ะ แล้วอีกอย่างตอนเย็นนะคะ ผู้คนเขาจะเริ่มนั่งกันดื่มกันแบบสบายๆเพราะบางทีตอนกลางวันผู้คนก็ไปทำงานเขาจะไม่มีมานั่งดื่มกันค่ะค่อนข้างจะน้อย แล้วตอนกลางวันนะคะก็จะมีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งค่ะที่เขาก็เก็บขวดเช่นเดียวกันค่ะ นี่ค่ะ อีก9 บาทค่ะ ผู้คนเวลาดื่มแล้วนะคะเขาจะดื่มไม่หมดค่ะ ดื่มแค่ครึ่งเดียวหลังจากนั้นก็จะทิ้งค่ะ บางคนนะคะ ดื่มแค่ อึกเดียวเขาก็วางแล้วล่ะค่ะ ก็เป็นที่น่าเสียดายมากๆเลยค่ะ ซื้อ มาในราคาเต็มแต่ดื่มไปแค่ส่วนเดียวเองค่ะ เดี๋ยววรุตาจะนำขวดไปคืนตรงห้างข้างหน้านี้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวไปลุ้นกันค่ะว่าวรุตาจะได้สักเท่าไหร่ วรุตาเจอเป้าหมายค่ะ1 ขวดอยู่ข้างหน้า นี่ค่ะ นี่คือ3 บาทค่ะ วรุตาได้1 ยูโร 32ค่ะ เดี๋ยวเราไปขึ้นเงินกันนะคะ วรุตาได้1 ยูโร 32 เซนต์แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปลุยที่ริมแม่น้ำรัวกันต่อเลยค่ะ ว่าวันนี้จะได้สักเท่าไหร่ ไปกันเลยค่ะ เมื่อกี้วารุตาเห็นผู้ชายอยู่คนหนึ่งค่ะ แกนั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วแกปวดฉี่ แกก็ฉี่ทั้งกางเกง ทั้งอะไรอยู่บนเก้าอี้ค่ะ คือนั่งฉี่แบบ ไม่ได้ถอดกางเกงเลยค่ะ ก็เวลาคนดื่ม เบียร์เยอะๆ ดื่มเหล้าเยอะๆ บางครั้งมันก็ทำให้สติของเราก็ฟั่นเฟือนได้เหมือนกันนะคะ ก็ฝากเตือนกันไว้นิดหนึ่งค่ะ จะดื่มจะอะไรก็เอาทางสายกลางก็พอนะคะ โอเค วันนี้เดี๋ยวเราลุยกันต่อเลยค่ะ ว่าริมแม่น้ำรัวจะมีให้วารุตะได้เก็บขนาดไหน ลุ้นๆกันไปด้วยกันค่ะ วันนี้ผู้คนมากมายค่ะ แต่วารุตาก็ยังไม่ได้เจอเป้าหมาย เดี๋ยวเราลุ้นกันไปค่ะ ว่าวันนี้จะเป็นแบบไหน วันก่อนไม่มีผู้คน วรุตาคิดว่าจะไม่มีความหวัง แต่สุดท้ายความหวังก็เกิด แต่วันนี้ผู้คนมากมายจะดูนะคะว่าวรุตาจะมีความหวังเหมือนกับผู้คนหรือเปล่า ไปกันเลยค่ะ ลุ้นๆลุ้นๆท้องฟ้าเริ่มมืดแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องรีบแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนจะมองอะไรไม่เห็นไปกันเลยค่ะ วันนี้ผู้คนเยอะแยะมากมายก็จริงนะคะ แต่วารุตาก็กำลังยังเศร้าหมองอยู่ในใจ เพราะว่าเป้าหมายของเรามองหาไม่เจอเลยค่ะ ลุ้นๆกันไปอีกนะคะ ยังไม่จบรอบ ยังไม่จบเก็บ ก็ยังมีลุ้นค่ะ พระอาทิตย์เริ่มตกแล้วค่ะ ท้องฟ้าก็เริ่มมืดลง มืดแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ มืดแบบนี้เป็นสัญญาณว่าวรุตาต้องรีบเร่งแล้วค่ะ เพราะอย่างนั้นจะมองไม่เห็นขวดเลย ไปกันอีกค่ะ ไปกันเลย ยังไม่ครบรอบก็ยังไม่จบเกมค่ะ ดอกฮอฟเฟนค่ะ นี่คือดอกที่เขาเอาไปทำเบียร์นะคะ นี่ค่ะ มองชัดๆนะคะ ยอดออฟที่วรุตาไปเก็บมา แล้วก็นำมาผัดกินในต้นฤดูใบไม้ผลินั่นแหละค่ะ พอช่วงนี้เขาก็จะออกดอก ดอกเขาก็จะเอาไปทำเบียร์ค่ะ เมื่อกี้วรุตาฟังเสียงแฟนเขาบอกว่า ฉันมองเห็นแล้วล่ะว่าวันนี้เราจะไม่ได้อะไรกลับบ้าน เขาพูดอย่างนั้น ก็ชีวิตเราก็เป็นแบบนี้ละค่ะ ขึ้นอยู่กับความหวัง ถ้าความหวังนั้นมันลางเลือน ก็เริ่มจะมีคำออกมาว่า เป็นแบบนี้ก็ส่งกำลังใจให้แก่กันและกันค่ะ ความหวังยังไม่จบตราบเท่าที่เรายังเดินไม่ครบรอบค่ะ เราก็จะมองไปทุกจุดที่เราพอจะเห็นว่าจุดที่ผู้คนนั่งนะคะ นั่งอยู่มุมไหนเราก็จะเดินไปดูมุมนั้นค่ะ บรรยากาศวันนี้ก็ เย็นๆสบายเหมือนกันค่ะ หลังจากที่ฝนตก วารุตาเห็นอะไรแวบๆ นี่ วารุตาได้ 3 บาทค่ะ นี่คือ 3 บาท ความหวังยังไม่สิ้น 3 บาทก็ยังดีค่ะ ก็ยังดีกว่าค่ะ แกะแต่ละตัวเวลาก็โดนตัดขนแล้วจะเห็นว่าแปลกมากเลยค่ะ นี่ก็โดนตัดขนค่ะ ขนเก่าก็โดนตัดแล้วก็ขนใหม่เขาก็กำลังจะขึ้นมาค่ะ เขามองจ้องกล้องใหญ่เลย ก็มองว่านี่อะไรเอ่ย นี่ดูขนเขานะคะ ขนเก่าเป็นเหมือนกับอะไรที่มันรุ่งริ่งมากเลยค่ะ เขาจ้องมองกล้องวารุตาไม่กล้าขยับไปไหนเลยค่ะ ไปนะไปแล้ว bye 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 ค่ะ วารุตาเห็นกระป๋องอยู่ด้านไหนค่ะ อันนู้นก็คือ 9 บาทค่ะ ตัดสินใจว่าจะลุยเดี๋ยวลุยผ่านดงตำแยฝรั่งค่ะ เวลาลุยผ่านดงตำแยฝรั่งนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะ คันสุดๆเลยค่ะ งวดที่แล้วก็คันระเบิดระเบ้อไปตั้งหลายวัน ตำแยฝรั่งไม่พอนี่ยังมีหนามอีก เจอขวดด้วยหนึ่งขวดค่ะ
Mal gucken, ganz komisch. Was machen die Armen ja.
กว่าจะได้สักบาท นี่ค่ะ 9 บาทค่ะตัวนี้ ฝ่าดงมาได้ 9 บาทค่ะ เดินกันต่อเลยค่ะ วันนี้ความหวังของวารุตาไม่ค่อยจะแจ่มใสเลยค่ะ แต่ก็ไม่ริบหรี่ค่ะ เราได้เท่าที่เราพึงจะได้ค่ะ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นค่ะ ริมแม่น้ำรัวก็เป็นที่รวมของขยะ นี่คือขยะค่ะ ที่ทุกคนมาทานแล้วก็มาทิ้งไว้มุมนี้ทุกจุดเลยค่ะ ก็เป็นภาพที่ไม่ค่อยจะสวยงามสักเท่าไหร่เลยค่ะ อันนี้ เห็นแต่ขยะค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้วรุตาใกล้เดินจะครบรอบแล้วนะคะ แต่ความหวังก็ยังไม่บรรเจิดค่ะ ลุยกันต่อเลย แฟนวรุตาเดินนำหน้าไปแล้วค่ะ ไปลุยกันต่อเลย วรุตาเดินใกล้จะครบรอบแล้วนะคะ แต่เราก็ยังไม่ได้อะไรเพิ่ม ลุ้นๆกันอีกหน่อยค่ะ ว่าวรุตาจะได้เพิ่มอีกไหม ไปกันเลยค่ะ ได้อีก 3 บาทค่ะ เมื่อกี้ลงไปข้างล่างแทบจะลื่นไหลลงไปเลยค่ะ เดี๋ยววรุตาจะไปคืนของที่ห้างนะคะ เวลาที่เหลือก็เหมือนกับทุกวันนะคะ เวลาเหลือไม่มากเราก็ลุ้นกันไปค่ะ ตอนนี้วรุตาเหลือเวลาอีกประมาณ 30 นาทีเหมือนกับเมื่อวันก่อนๆนะคะ ลุ้นกันค่ะว่าช่วงระหว่างทางเราจะได้ขวดอีกไหม แล้วเราจะได้เท่าไหร่กลับบ้าน แล้วก็ระหว่างทางเราจะทันกับห้างเวลาเปิดของห้างไหม ไปกันเลยค่ะ เดินกันต่อเลยค่ะ ว่าวรุตาจะมีความหวังหรือเปล่า บรรยากาศยามค่ำคืน มองซ้าย เวลาข้ามถนนนี้ค่อนข้างที่จะระมัดระวังนิดนึงค่ะ วรุตาจะมาดูตรงที่คนเขานั่งอยู่ตรงนี้ ว่าพอจะมีขวดไหม ไม่มี ขวดนี้นะคะ เขาจะมีตามปริมาณของอากาศค่ะ ถ้าอากาศร้อนผู้คนเขาก็จะมาดื่มกันเยอะ อุ้ย วรุตามีความหวังเจอเยอะเลยค่ะ นี่หลายขวดเชียว โอ้ย นี่ 3 ขวด 3 ขวดนี่ก็ 339 แล้วค่ะ มุมนี้อีก 2 ขวดอีก 6 บาทค่ะ มุมนี้มีไหม ไม่มีค่ะ เดินต่อเลย จะเห็นนะคะว่ามืดแล้วค่ะ แต่วรุตาก็ยังเดินเก็บขวดอยู่ดีค่ะ นี่ค่ะ ตามที่นั่งต่างๆ เราก็คอยมองหานะคะ จักรยานเขาก็ปั่นก็เปิดไฟกันแล้วค่ะ ไปกันเลย ยามค่ำคืน แบบนี้มองอะไรก็ไม่ค่อยชัดแล้วล่ะค่ะ เมื่อกี้วรุตาก็ได้มา 5 ขวด 3 5 15 ได้มา 15 บาทค่ะ ลุยกันเลยค่ะ นี่คือป้ายรถเมล์นะคะ ตามแถวป้ายรถเมล์เราก็จะมีตารางขึ้นรถ รถก็จะวิ่งตามตารางนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่รถจะเป็นเขาเรียกว่าสี่แยกค่ะ แยกนั่นแยกนี่แยกเต็มไปหมดเลยค่ะ ทุกครั้งที่เราข้ามเราก็ต้องข้ามทางไฟแดงค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟแดงหมดเลย เหลือเวลาอีก 20 นาทีพนักงานเขาก็เริ่มเก็บของอีกแล้วค่ะ เดี๋ยววรุตาก็ต้องรีบอีกแล้วค่ะ รีบรีบค่ะ เก็บเรียบร้อยกันหมดแล้วค่ะ พนักงานเตรียมตัวจะกลับบ้าน วรุตาก็เตรียมตัวเช่นกันค่ะ ขอให้เราได้ วรุตาได้ 1 ยูโรกับ 5 เซนต์ค่ะสำหรับวันนี้ แล้วก็วรุตาก็ได้ทันในการส่งขวดด้วยค่ะ โชคดีโชคดี เดี๋ยวไปรับเงินกันเลยค่ะ วรุตาได้มาแล้วค่ะ 1 ยูโรกับ 5 เซนต์ ก็ถึงเวลาที่ต้องกลับบ้านกันแล้วค่ะ ก็อยู่ดีมีสุขกันทั่วหน้าดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย